แม่ผู้ปัญญาเจ้าบ้านนี่
เอาออกรายการมาช่วยฮิตเลย ไม่ใช่เหรอ
ไม่โดดแซ่ทำไมนี่
ไม่ว่ามันนี้พาเด็กสมัครตัวมา
ดังลาวล็อกไปก็เรียกตัวตัดนะ
ตั้งแล้ว
มาเดี๋ยวขึ้นไปเลยอ่ะแต่มึงไปไม่ไปเหมือนก็ทุกได้
กันนั้นถ้าเราไม่ไปแล้วคืนแย่แน่ๆรถน้ำมันรถไปหมดกลางทุ่งแถวแดนสงวนนู้น
ตึงตึงตึงมึงไปมึงกลับแล้ว
ร่องมานุ ไปบ้านข้าว ใครมาขอไม่เปิดแล้ว
มันจะไปไกลมา
มันยางเพราะว่าหอมนี่มันเปลือกมันเป็นสารชนิดหนึ่งที่จะทำให้ผิวหนัง
มี
หอมนี่ ว่า2 ถึง 15 กิโลได้ที่จะขึ้นแล้วตึกเมื่อคืนที่จังหวัดตราดตายจะมาทำงานแบบนี้
เดี๋ยวไม่ไปยัง
ดวงไม่ดีนะตายาย ดูสิลูกตั้ง12 ให้ยายกับตาเขาเป็นการว่ารายได้เสริมแล้วก็เป็นการออกกำลังกายไปดี
ตามไม่ลา
ไหมอ่ะ ตามไหม
คุณไปคนนายมากเลยแล้ว
วันไหนนะ
ออกกำลัง